Nous, euh,
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
bientôt les
วันนี้จะมารีวิวมีดนะคะ มีด
Des jeunes, des jeunes, des machins, des gens,
ชุดไม้มงคลนะจะไปโมไม้เป็นไม้มงคลจุดหมดเลยนะ
Après, lui, parce qu'il a du pognon,
พอฝักนะคะแต่ว่าจะมีเล่มหนึ่งที่ไม่มีฝักนะคะลูกค้านะ มามาเลยดีกว่าจะมาต้องเบื้องหน้ากันเลยก่อนอื่นต้องสวัสดีช่อง YouTube นะคะขอบคุณช่อง YouTube นะคะที่มีพื้นที่สำหรับจุ่มนะคะขอบคุณค่ะ <coughs> บาร์โค้ดนะคะ
Tu fais une fois dans
ที่จุ่มแจ้งมาเลยนะบาร์โค้ดให้
ça s'arrête là.
สแกนปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะเพิ่มเพื่อนแล้วก็สแกนนะคะแล้วก็จะเห็นหน้าจุ่มมันมันจะมีช่องแบบว่าให้สแกนบาร์โค้ดนะคะนะคะแบบนั้นเลยเข้ามาเป็นหมู่เลยไม่งั้นถ้าบันทึกเบอร์จุ่มแล้วก็บันทึกเบอร์เบอร์โทรศัพท์จุ่มจะเป็นเบอร์ไลน์เลยนะคะมาต่อเลยลงให้เบิ่งเลยปุ๊บชัดเจนอยู่แล้วค่ะอึฟนะคะมาเล่มที่หนึ่งนะคะเห็นไหมคะจะไปคัดมาแต่ว่าถ้าจะให้มันเงาก็อีกก็ได้อยู่นะคะ
Non,
นะคะ
c'est beaucoup
เอาใบนะแผ่นไปใส่
bien, bien, de l'extérieur, c'est c'est propre, c'est bien, c'est correct.
แผ่นจุดราคาหาย
Mais à l'intérieur, c'est terrible.
เนาะ จุดราคากดขนาดนะอ่ะ
Du détail.
ค่ะเล่มที่หนึ่งนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่แปดนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่สองจุดเอ้ยหนึ่งจุดสองสันหนาห้ามิลนะลูกค้าสันหนาห้ามิลนะคะ
On a mis
นะคะ
du
กว้าง หนึ่งจุดสอง นะคะ
encore
ด้ามไม้มงคลนะคะด้ามกั้นนะคะตันเลด
Plus de
มีมาเขาฝักจริงๆปิดก่อนนะคะ
Quand elle a fait une spécialité, elle a bien
มาเขาฝัก
pendant un an en France, elle
ไม้มงคล
faut l'avoir là. Mais enfin, c'était bien tout, tout seul. Elle a quand même resté dix ans.
อ่ะมาโหลดให้แบบนี้นะ
Resté dans longtemps.
เล่มที่หนึ่งนะคะจะดีหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะเล่มที่สองไม่มีฝักเป็น เอส ยู พี เก้า นะคะ เอส ยู พี เก้า
Commencé à des personnages.
นะคะจุ่มสีคัดให้อีกก็ได้อันนี้ที่เราจะว่าจะให้คัดตรงนี้ให้มันเงาแล้วตรงนี้ให้ด่างแต่สต็อปก่อนเพื่อบางคนบอกมัก ถ้ามักก็สิไปคัด คัดให้มันเงาปกตินะคะ นะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้าเออประมาณ เจ็ดจุดห้า ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะสันหนาหกมิลนะคะ รวมมีดเล่มนี้จะสิบสามนิ้วนะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะน้องยูงหมุดมือเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานมือ handmade เลยลูกค่ะ นะคะ ไม้ใดๆสีนั้นนั่นแหละ บ่ย้อมสีเลย นะคะ บ่บ่ล่มบ่แลมเลยนะคะ ถ้าตัวใดล่มจุดมาคัดให้มันเป็นสีของมันเลยนะคะ ไม่มีฝักนะ <coughs> หนึ่งพันบาทถ้วนนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ เล่มที่สองมา อันเนี้ยมีทรง ทรงอย่างบ่ฮู้อะจุบเอาไปโมใหม่แหละ ไปโมใหม่คัดให้มันวิ่งขึ้นแต่ว่าจะเก็บงานให้อีกถ้ามีลูกค้า แล้วก็ไปเปลี่ยนจากแต่ก่อนมันเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ทำเป็นน้องยุงแล้วนะใส่โมเสกนะคะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่หนึ่งนิ้วสันหนาห้ามิลนะคะ ความยาวของมีดเล่มนี้จะเก้านิ้ว เนี่ยฝักไปโมไหม จุ่มนี่ละโมเองค่ะเนี่ย เห็นไหมคะให้มันเป็น ให้มิติขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ชุดนี้นี้นะคะเล่มนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มนี้แบบนี้ พกพาสบายนะด้ามไม้มงคลนะคะหมุดมือเสกที่ร้อยเชือกครบ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สี่จุดห้า นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด สันหนาสามมิลนะคะ รวมมีดเล่มนี้ความยาว แปดจุดเก้า นิ้วนะคะ โอ้ย หน้าพร้อมฝัก ตึ๊บ ฝัก จุ่มใส่โมเสกเอง <laughs> นะงานมือเด้อใส่เองมันก็เลยตรงเนี่ยตรงเนี่ยโอ้ยคนช่างเขาก็ให้ประตรงโอ้ย <laughs> นะคะ เล่มนี้นะคะ หนึ่งหกเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย ลม ลมมันเป็นลมจักปันลมนะได
Quatre-vingt-dix mille six cents.
เล่มนี้ นะคะ เดี๋ยวจะคิดก่อน พอ <laughs> ค่าคลิปหน้าแล้ว นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สามจุดห้า นะคะ สามจุดห้า นะ สามจุดห้า ความกว้างจะอยู่ หนึ่งจุดสี่ สันหนา ห้า มิลนะคะ รวมมีดเล่มนี้ เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ของฝักชุด ชุดน้องยุงอ่ะ หนึ่งห้าเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย นะ สินค้ามีประกันทั้งหมด สิบเจ็ด วันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ บ่ต้องอัน ว่าจะมาถ่ายลำห้องหรืออยู่เฮือนในกลางเฮือน เตียงนวดเตียงนอน เฮือนบ่พอเฮือนหอมเฮือนมันแคบให้เลยค่ะที่ชั้นเดียว จากสองชั้นทำเป็นชั้นเดียวมันก็เลย สถานที่มันก็เลยแคบลงเยอะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จุ๋มมีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย